สวัสดีครับ ก็ยังอยู่ในหัวข้อแยกตัวประกอบนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวิธีสุดท้ายละของการแยกตัวประกอบนะครับ ก็คือการจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ อ่ะ สิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็คือสูตรในการแยกตัวประกอบกำลังสองนะครับ สูตรแรกเลย ชื่อชื่อตามนี้เลยนะครับกำลังสองสมบูรณ์ สูตรมีอยู่ว่าถ้าเกิดมีพหุนามหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้ายกกำลังสอง บวกหรือลบนะครับสองคูณหน้าคูณหลัง บวกด้วยหลังยกกำลังสองเนี่ย สามารถ เขียนให้เป็นแบบนี้ได้ก็คือวงเล็บหน้าบวกหรือลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้เราจะเรียกว่า กำลังสองสมบูรณ์ อีกอันหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับก็คือ ผลต่างกำลังสองนะครับ ผลต่างกำลังสอง หน้าตาเป็นแบบนี้นะก็คือ หน้ายกกำลังสองลบหลังยกกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับ หน้าบวกหลัง จะเขียนสลับกันก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้คือเราต้องใช้ตรงนี้นะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ขอย่อตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราต้องใช้นะ เอาไว้ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีพหุนามตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ พหุนามนั้นก็คือ x ยกกำลังสองบวก สี่ x ลบหนึ่ง ให้แยกตัวประกอบนะครับเขียนให้เป็นพหุนามคูณกัน เอ่อ ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้วิธีการแยกสองวงเล็บก่อน ถ้าแยกสองวงเล็บเราก็คือต้องหาว่าอะไรคูณกันแล้วได้หนึ่ง คูณกันได้หนึ่งนะครับ แต่บวกกันเนี่ยได้สี่ซึ่งมันไม่มีใช่ไหมครับ มันไม่มีถ้าเกิดถ้ามันไม่มี เราจะใช้วิธี กำลังสองสมบูรณ์ อ่ะวิธีการทำทำแบบนี้นะครับ เราจะดูเฉพาะสองพจน์แรกก่อน สองพจน์แรกก็คือตรงนี้นะครับ แบบนี้ x กำลังสองบวก สี่ x แล้วเราจะวงเล็บไว้ก่อนนะ แล้วก็ลบหนึ่งแบบนี้นะครับคอนเซปต์ก็คือเราจะ ทำในวงเล็บให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ตามสูตรนี้เลยนะครับก็คือหน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองครับ คือถ้าเครื่องหมายตรงนี้เป็นบวก เราก็จะใช้ สูตรที่เป็นบวกนะครับนะค่อยๆท่องตามสูตรนะ หน้ายกกำลังสองแสดงว่าตัวหน้าคือ x นะครับ บวกสองคูณหน้าก็คือสอง สองนี่มาจากสูตรนะครับตัวนี้ สองคูณหน้าหน้าคือ x ตัวหลังเนี่ยเป็นตัวที่เราต้องนำมาใส่ เพื่อให้ได้เท่ากับพจน์เดิมนะ คราวนี้สองคูณกับอะไรได้สี่ครับ คำตอบก็คือสองแสดงว่าเลขสองที่เราเขียนอยู่ตรงนี้ก็คือตัวหลัง ตัวหลังนะครับ ก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสอง ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์แล้ว นะคราวนี้สังเกตดูนะครับในวงเล็บเนี่ยบรรทัด ที่สองกับบรรทัดที่สามเนี่ย ค่าจะไม่เท่ากัน มีตัวนี้เกินเข้ามาถูกไหมครับพอมันเกินเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องลบออกไปนะครับลบด้วยสองยกกำลังสอง มีลบหนึ่งอยู่ข้างนอกก็ใส่ลบหนึ่งไว้แบบนี้ เสร็จแล้ว สังเกตว่าในวงเล็บนะครับในวงเล็บใหญ่ จะอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็คือ หน้ายกกำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสอง เราก็สามารถเขียนกลับให้ไปอยู่ในรูปของวงเล็บ หน้าบวกหลัง ทั้งหมดนะครับยกกำลังสอง และด้านหลังนะครับตรงนี้เราคำนวณเลยนะเราคำนวณเลยนะครับ ลบสองยกกำลังสองก็คือลบสี่ตรงนี้ลบสี่นะครับลบกันหนึ่ง จะได้เป็นลบห้า แบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันยัง มันยังไม่เสร็จนะครับมันยังไม่เป็น เอ่อยังไม่เป็นผลคูณนะครับจะมี ตัวก้อนแรกเนี่ย ลบอยู่กับห้า มันยังไม่คูณกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำต่อ ทำต่อโดยใช้ สูตรผลต่างยกกำลังสอง ดูต่อนะครับ ผลต่างกำลังสองเนี่ยก็ต้องมีหน้ายกกำลังสองลบหลังยกกำลังสองนะครับเราต้องจัดรูปก่อน อย่างตัวแรกตรงนี้ ตรงนี้เป็นกำลังสองแล้วแต่เลขห้ายังไม่เป็นกำลังสองนะครับเราจะใส่เป็นลบรูทห้าแบบนี้ยกกำลังสอง ก็ได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแล้วนะครับเราก็ท่องสูตรเลย หน้าหน้าคือตัวนี้ลบหลังก็คือลบรูทห้า คูณกับหน้าหน้าคือ x บวกสอง บวกกับหลังก็คือรูทห้าแบบนี้ครับจะอยู่ในรูปการคูณกันของพหุนามแล้ว แยกตัวประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้คือการใช้ จัดรูปให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็ผลต่างยกกำลังสองนะครับ ข้อนี้ยังงงอยู่ไม่เป็นไรนะครับไปดูตัวอย่าง การอีกทีอ่ะตรงนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ ขั้นแรกเลยเราลองหาตัวเลขมาคูณกันให้ได้ห้าก่อน แต่บวกกันได้สองนะซึ่งมีไหม เลขห้าเนี่ยคูณกันได้ห้าก็มีห้ากับหนึ่งนะครับบวกลบกันก็ไม่เท่ากับสองใช่ไหมครับถ้าแบบนี้แสดงว่าแยกสองวงเล็บไม่ได้เราต้องใช้วิธีการจัดรูปให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ อ่ะเริ่มเลยนะ แล้วก็วงเล็บนะครับเราจะดูแค่สองตัวหน้าก่อน x กำลังสองบวก สอง x ลบห้าไว้ข้างนอกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ท่องตามสูตรนะหน้ายกกำลังสอง บวกสองคูณหน้าหน้าคือ x หลังต้องหาเลขมาใส่นะครับคูณสองแล้วให้ได้สองเหมือนเดิม นั่นคือเลขหนึ่งนี่ บวกกับหลังยกกำลังสอง แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเลขที่เกินออกมาก็คือนี่ตัวนี้เกินนะครับตัวนี้เกินเราก็ลบออกไปด้วยหนึ่งยกกำลังสอง ลบห้าอยู่เหมือนเดิมแบบนี้ ในวงเล็บนะครับเราก็จะทำให้เป็น กำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้าบวกหลังหลังคือหนึ่งนะครับทั้งหมดยกกำลังสอง เดี๋ยวไฮไลท์ไว้ให้ดูนะครับตรงนี้คือ เท่ากันนะเท่ากัน ส่วนด้านนอกนะครับทำให้เรียบร้อยลบหนึ่งยกกำลังสองเป็นลบหนึ่งเหมือนเดิมนะ ลบหนึ่งลบกับห้าได้ลบหก ทำให้เป็นผลต่างยกกำลังสอง เลขหกต้องกลายเป็นรูทหกยกกำลังสองแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ผลต่างกำลังสองได้เลยคือ หน้า ลบหลัง คูณตัวหน้า บวกหลัง แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแยกตัวประกอบแล้ว อ่ะถ้ายังไม่คล่องมาดูอีกข้อหนึ่ง ตัวนี้นะครับ อ๋อมันใหญ่ไปเดี๋ยวย่อนิดนึง อ่ะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็เดี๋ยวลองทำเลยนะเราก็ดูแค่สองตัวหน้าก่อนเหมือนเดิมเลยนะครับทำกรรมวิธีเดิม วงเล็บ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เราจะเห็นว่า ด้านหน้า x กำลังสองเนี่ยมันมีตัวเลข ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้มันจะทำยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เทคนิคอีกอันหนึ่งคือดึงตัวร่วมก่อน ดึงตัวร่วมก่อนเนาะดึงเลขสองออกมาจากทั้งสมการเลยมันจะกลายเป็นตัวนี้ครับสอง คูณกับ x กำลังสองลบ เจ็ดส่วน สอง x ลบหนึ่งส่วนสอง แบบนี้นะครับ ถ้าเรากระจายเลขสองกลับไปคูณในวงเล็บเหมือนเดิมเนี่ยค่าออกมาก็จะเท่าเดิม แบบนี้นะ อ่ะคราวนี้ เมื่อดึงตัวร่วมออกมาแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับตอนนี้ทำเหมือนเดิมนะ ด้านใน เราก็จะดูเฉพาะ ตัวนี้นะครับสองพจน์แรก ท่องสูตรนะหน้ายกกำลังสองลบสองคูณหน้าก็คือ x คราวนี้ตัวหลังเราต้องหามาใส่ มาใส่แล้วเนี่ยค่าต้องเท่าเดิมนะครับค่าต้องเท่ากับเจ็ดส่วนสอง สองคูณอะไรได้เจ็ดส่วนสอง ก็ใช้เป็นเจ็ดส่วนสี่ ทันไหมสองนะครับคูณกับเจ็ดส่วนสี่เนี่ยสองจะตัดสี่เหลือสองอย่างนี้เนาะก็กลายเป็นเจ็ดส่วนสองเท่าเดิม นะครับแสดงว่าตัวหลังตอนนี้ก็คือเจ็ดส่วนสี่ ยกกำลังสองนะครับอ่ะแบบนี้ อันนี้คือวงเล็บที่เราต้องการ จัดรูปเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วก็สิ่งที่เกินมาก็ลบออกไปเนาะลบด้วยเจ็ดส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง เลื่อนนิดนึง แล้วก็ยังเหลือลบหนึ่งส่วนสองอีกตัวหนึ่งนะครับ วงเล็บปิด นะ เสร็จแล้วในวงเล็บสีแดงๆนะครับ เราก็จะจัดรูปใหม่ ตอนนี้เรายุบแล้วนะครับยุบกลายเป็น หน้า ลบนะครับอย่าลืมว่าถ้าเครื่องหมายเป็นลบ ออกมาตรงนี้ก็ต้องเป็นลบเหมือนกัน x ลบ เจ็ดส่วนสี่ ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้นะครับหน้าลบหลังกำลังสองส่วนตัวด้านหลังตัวด้านหลังเนี่ยเจ็ดส่วนสี่ยกกำลังสองนะครับเรายกกำลังสองจะได้เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ส่วนด้วยสี่กำลังสองได้สิบหกนะครับเราก็จะทำเนี่ยหนึ่งส่วนสองตรงนี้ ให้กลายเป็นส่วนสิบหกนะครับเอาแปดคูณทั้งบนและล่างนะครับคูณเศษและส่วนจะกลายเป็นลบ แปดส่วนสิบหก อย่าลืมวงเล็บปิด เสร็จแล้วเราจะรวมด้านหลังนะครับ ด้านหน้ายังเหมือนเดิม ตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะครับเป็น x ลบเจ็ดส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง ด้านนอกนะครับรวมกันแล้วมันจะเป็นลบห้าสิบเจ็ดส่วนสิบหก ก็ให้เราจัดเป็น ผลต่างกำลังสองนะครับเหมือนเดิม x ลบเจ็ดส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสองอันนี้จะเป็นตัวหน้ากำลังสองนะครับตัวหลังกำลังสองเนี่ย เอ่อห้าสิบเจ็ดทำให้เป็นกำลังสองแสดงว่าเราต้องทำให้มันติดรูทนะครับเป็นรูท ห้าสิบเจ็ด ส่วนสิบหกอะไรยกกำลังสองได้สิบหกก็คือ สี่นะครับก็จะกลายเป็นตัวเนี้ย ทั้งหมดยกกำลังสอง แสดงว่าตัวหน้าคือ x ลบเจ็ดส่วนสี่ตัวหลังคือรูทห้าสิบเจ็ดส่วนสี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะแยกเป็นสองวงเล็บได้แล้ว เลขสองตัวนี้เหมือนเดิมด้านหลังนะครับตรงนี้ก็ใช้เป็นหน้าลบหลังหน้าคือ x ลบเจ็ดส่วนสี่ ลบหลังก็คือรูทห้าสิบเจ็ดส่วนสี่วงเล็บปิดคูณ ตัวหน้าคือ x ลบเจ็ดส่วนสี่ บวกหลังก็เป็นรูทห้าสิบเจ็ดส่วนสี่แบบนี้นะครับ แสดงว่าเราก็แยกตัวประกอบเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวดูภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับแบบนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวคราวหน้ามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ